ครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วครับในช่องเสถียรแชร์แนลนะครับ ขอ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปออกมานะครับ วันนี้ก็เลย มาทำคลิปสักหน่อยหนึ่งครับเพื่อเป็น ความรู้นะครับ ท่านเคยสังเกตไหมครับ อันนี้ ค้อนตีกิฟนะครับค้อนตีกิฟ อันนี้ คีม มัดลวดนะครับคีมมัดลวด ค้อนตีกิฟเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานของมันนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า ค้อนตีกิฟเนี่ยมันจะสั้นไอเนี่ยระหว่างตัวเนี้ยจะสั้นจะยาว เนี่ยครับ มาตรฐานของมันก็คือนี่ครับ10 เซน นะครับ10 เซน เนี่ยดูล่างเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ก็10 เซน แล้ว คีมมัดลวด นะครับ20 เซนเห็นไหมฮะอันนี้คือมาตรฐานของเขานะ เขาทำมาเขาไม่ใช่ว่าคิดจะทำยาวขนาดไหนก็มีนะ นี่คือมาตรฐานของเขานะเวลาเขามัดลวดเขาจะเอาคีมนี้วัดได้เลยนะ นี่นะครับ เนี่ยดูอันนี้ก็ได้เนี่ย คนละอันกันนะ20 เซน อันนี้ก็20 เซนนะครับนี่ แล้วเวลาเรามัดลวด นี่นะครับ นี่ เห็นไหมฮะ นี่นะ เวลาเราจัดปอกนะครับจัดปอกของเสาอะ เนี่ยครับเนี่ยเขาเรียกว่าปอกของเสา อันนี้เสานะครับเนี่ย เนี่ยเสา นี่เสานะครับเสารั้ว วันนี้ผมมาทำรั้วนะครับ วันนี้มาทำรั้ว วันนี้ผมมาทำรั้ว นะครับ ซึ่งรั้วของผมเนี่ย ผมทำมาครั้งหนึ่งแล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ เนี่ย เราจะทำไปแนวโน้นนะครับทำรั้วไปทางแนวโน้น อันนี้เสาของผม ที่ผมทำไปแล้วก็คืออย่างนี้นะฮะเนี่ย นะครับ นี่เห็นไหมฮะ รั้วที่ผมทำไปแล้ว ก็เสานี่ผมเทก่อนนะผมตอนนั้นผมไม่ได้ทำไอ้ เหล็กฝังไว้นะครับเนี่ยสังเกตนะฮะ เหล็กเฟสที่ผมทำไว้เนี่ยผมไม่ได้ฝังไว้ ผมก็เลยใช้พุก มายึด นี่นะครับ ใช้พุกมายึด แต่อันนี้ผมเพิ่งทำใหม่นะครับ เพิ่งทำใหม่เห็นไหม ผมฝังไว้ในเสาเลยเนี่ย นี่นะ ผมฝังไว้ในเสาเลย นะครับ2 จุด อันนี้ผมเอาความกว้างแล้วแต่ผมเนาะ เอาความกว้างแล้วแต่ผมเนี่ยที่ผมฝังไว้เนี่ย แล้วแต่ เราจะต้องการเท่าไหร่อันนี้นะครับจากนี่มานี่ผมเอา55 เซน ข้างบนกับข้างล่างเอา55 เซน ส่วนเสานี่นะครับเวลาเราก่อ สมมติว่าเราก่อกำแพงมาเนี่ย นี่ครับก่อมาถึงนี้ คือเราต้องการที่จะให้สูง สมมุติให้ได้สูง1 เมตรหนึ่ง นะครับให้สูง1 เมตรหนึ่ง ทีนี้เราก็พอก่อแล้วเราก็เทคานนะครับเทคานตัวนี้ เราเทคานตัวนี้ เสานี้เราก็ทิ้งไว้นะ แล้วมาเข้าแบบแล้วก็เอาเหล็กนี่มาใส่นะครับเนี่ย เห็นไหมฮะเหล็กที่ผมมัดไว้เนี่ยเหล็กเสาเนี่ย เอาเหล็กเสาเนี่ยที่ผมมัดเนี่ยเอามาใส่ ตรงแนวเสาอย่างต้นโน้นก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับที่ผมทำไปแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ พอเราทำเสร็จแล้วเราเดี๋ยวค่อยฉาบทีหลังนะครับ เนี่ยทำไปแล้วเดี๋ยวค่อยฉาบทีหลังเนาะ มันจะง่ายกว่านะครับ จะง่ายกว่า ทำลักษณะนี้เนาะ อันนี้ผมก็จะไปนี้ไปเรื่อยๆนะยาวไปนู่นนะครับ รอบข้างบ้านผมเลยเนาะ แล้วเหล็กนี่นะครับพอเรา ทำได้แล้ว เราจะเอาเหล็กนี้มาตัดใส่ นะครับ เอาเหล็กนี้มาตัดใส่มาเชื่อมติดกับเฟสที่เราวางไว้ วางไปเอาเหล็กกล่องวางถ้าเป็นเหล็กกล่องดำเนี่ยเราต้องทาสีก่อนนะครับ ถ้าไม่ทาสีก่อนมันจะเป็นสนิมนะครับเนี่ย เหล็กกล่องนี่นะครับเหล็กกล่องเนี่ยถ้าเป็นเหล็กชุบเนี่ย เราไม่ต้องทาสีก่อนก็ได้นะครับเนี่ย เพราะมันจะไม่เป็นสนิม มันเป็นสนิมเป็นอยู่ครับแต่ว่า มันยัง ได้อยู่นะครับ ฝังไปแล้วเชื่อมไปแล้ว ส่วนเหล็กตัด เนี่ยครับ ผมมาเชื่อมที่หลังนะ เหล็กสตัดตัวนี้นะ เรามาแบ่งครึ่งของเหล็กกล่องนี่แล้วก็เชื่อมติดเลยต้องเชื่อมฝั่งโน้นนะครับ เชื่อมฝั่งข้างนอกนะครับ เชื่อมฝั่งข้างนอก เพื่อเราจะเอาเหล็กชลิงเหล็กตาข่ายเนี่ยมาใส่ นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะ ว่าเหล็กตาข่ายใส่ยังไง นะครับ คืออย่างนี้ นะครับ นี่นะ เหล็กตาข่ายก็จะใส่อย่างนี้ นี่ แม่มาจับ เดี๋ยวผมให้แอดมินผมมาจับอยู่ครับ นี่นะครับจับ แล้วเห็นไหม เอาเหล็กตะแกรงใส่ป๊บเอาเหล็กแผ่น เหล็กสตัดเนี่ยเข้าประกบอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งโน้นฝั่งข้างใน เห็นไหมไฟข้างในแล้วก็ฝั่งข้างนอกเอามาประกบกันแบบนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ อันนี้ พอเราได้อย่างนี้แล้ว นะครับ เราก็จะทำการเชื่อมนะเนี่ย นะครับ เชื่อมแบบนี้ เชื่อมแบบนี้เนาะ นี่แล้ว เอาเหล็กตะข่ายใส่เข้าไป ข้างบนก็หาลวดมัดไว้ก่อน ข้างบนนะครับเอาลวดมัดแบบนี้ไว้ก่อนเลย ถอยหลังไปหน่อยนึงไกลๆหน่อยนึงมันก็ไม่เห็น มันเห็นไม่ครอบ นี่นะครับเอาเหล็กแฟลตบาร์เข้าไปใส่ บางคนก็เรียกแฟลตบาร์บางคนก็เรียกว่าเหล็กสตัด นะครับเหล็กตัวเนี้ย นี่ก็คิดทำไม
10 10 41 42
นี่เช็คไปแล้ว
ฮะ
คิดแล้ว ยังเหรอ โล นะครับก็เชื่อมเป็นจุดเป็นจุดอย่างนี้เนาะเชื่อมเป็นจุดเป็นจุดอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ใครที่อยากทำรั้วนะครับ อันนี้ผมทำมาเดี๋ยวผมก็จะไปทางโน้นเรื่อยๆนะครับไปทางโน้นนะครับ ขั้นตอนก็คือก่อขึ้นมาแล้วก็ทำเสาเอ็นอย่างนี้นะครับทำเสาเอ็นอย่างนี้ แล้วก็นี่ก็วางโครงเหล็ก วางโครงเหล็กเหล็กกล่อง แล้วก็เอาเหล็กสตัดตั้งขึ้น ด้านในแล้วก็เอาตะข่ายเข้าแปะ ตะข่ายเข้าแปะ แล้วก็เชื่อมเหล็กสตัดทับอีกทีนึง นะครับก็แค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวก็จะมีต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณมากครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ในช่องเสถียรแชร์แนลนะครับขอบคุณครับ